สองสาม
สวัสดีครับ
พบกับ
ครับผม
อุ้ย โห
Channel
channel อะไร
พบกับ channel KAMSING Family
ทำไมเสียงเป็นอะไรไม่สบาย
ฟันเปียก
อี เอาดีๆวันนี้มาทำอะไร
มาเล่นสวนน้ำการ์ตูนนกเวิร์ด
Network นี่นะคะ โอ้โหหน้าตา จะทำอะไรเนี่ย จะซื้อแว่นเหรอ
เช็คอิน
เช็คบิลโบ๊ทเช็คบิลไม่ใช่เช็คอิน
100 บาทนะ
โอ้โหน้องภู ย้อนแสงมาก
เรื่องนี้
มาค่ะ let's go โอ้ย แนะนำเพื่อนหน่อยครับ
อันนี้พี่สิหลอก
อ่า
นี่พี่โอ๊ต
อ่า
อันพี่เตส
อ่า
อันน้องเต๋อ
อ่า
อันนี้น้องโบ๊ท
อ่า น่ารักมาก มีเพื่อนเล่นแล้ววันนี้เบสไม่ต้องเล่นด้วยแล้ว
งั้นเบสก็ไม่ต้องถ่าย
ถ่าย ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามาเล่นน้ำหรือเล่นฟุตบอล หันมาเล่นทางนี้แล้ว เอาอีกบอสเอาอีก กำลังแต่งตัวนะคะ โหหล่อจังอะหล่อจังอะ มาค่ะเดี๋ยวเราลงไปหาน้องโบ๊ทแป๊บนึงถอดรองเท้าก่อนลืม เดี๋ยวกล้องเปียกเดี๋ยวกล้องเปียก เล่นแค่นี้ก็พอ เดี๋ยวดัง น้ำเข้าตา เข้าตา ทำอะไรน่ะ เฮ้ยเฮ้ยลาฟาวแล้วโบ๊ทไอ้โบ๊ท โบ๊ททำอะไรอ่ะ เฮ้ย น้องภูจะพาพี่เบสไปเล่นอะไร เราจะเล่นสไลเดอร์อันใหญ่นะคะ Ready?
อันนั้นห่วงยางอะครับ
ขอบคุณค่ะ
ห่วงยางอันนั้นอะ
ไอที่เป็นอันใหญ่สุดแล้วไปลงตรง
ที่มันมีงูอะครับ
แท่นไอเนี่ย ชั้นสองจ้า
ชั้นสองค่ะ
ดีจังเลยถือให้พี่ ชั้นสองนะอย่าเลยชั้น แค่ขึ้นบันไดก็เหนื่อยแล้วทุกคน ชั้นสองหรือชั้นอะไรเนี่ย โอ้ยังไม่ถึงชั้นสองอีก
เหลืออีกชั้นเดียว
ชั้นสองไอเราก็นึกว่าขึ้นบันไดสองชั้น ไหนได้ขึ้นมาเรื่อยๆจนกว่าจะถึงสัญญาณ แบบนี้ โอเค let's go
โอ้ยหนุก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 
โอ้ย ภูจับไว้นะภู
สนุกอ่ะ
ภู
โอ้ทุกคนมาชิวๆระดับบนแล้ว ว้าวกล้องพังกล้องพังกล้องพัง
โอ้ย
โอ้ยหนุกหนุกหนุก
ก็บอกเลยว่าเบเบนะคะแบบเบสิกมาก
ใช่
ใช่ไหม
ไรเดอร์มันนานจังโคตรหนุกอ่ะ Hello my friend
ตูดพังตูดพัง
มันพูดว่าอะไรอะคะ
ฮะ
อีวังกะซอ
แปลว่าอะไรอะคะ
มันเป็นตัวเอเลี่ยนของเบนเทนไงครับ
อ๋อ
โอ๊ยเป็นไงรีวิวนี้เมื่อกี้เราลงจากตรงนี้
หัวใจวายเลยลงจากเนี้ย
ชันมาก มันมายังไงมันมายังไง
มาแล้วฝึก
เออ
ฝึกฝึกฝึก
ทำไมโบ๊ทไม่กรี๊ดเลยอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เบสอีกแล้วกรี๊ดคนเดียว
โคตรหนุกอ่ะหนุกกว่านั้นอีก
พอเนาะพัก
เราจะไปต่อกันที่
ขึ้นตรงไหนอ่ะ
เอาบัตร
เลเวล4
ใครพอมา ลงคาถาให้แล้ว
ต่อ
อ่ะ
ต่อ
ไปวันนี้มาตามพี่ เอาจะบัตรนะ
ต้องไปกันสี่คน
ไปเลยโก้โอ้โหเด็กๆถือให้อ่ะ
ก็ไปกัน
เด็กๆถือให้พี่เบสอ่ะน่ารักจัง เด็กๆถือให้ ไป
ไปดูอ่ะ
น้องภูเธอมีเพื่อนแล้วให้ฉันมาเล่นทำไมเนี่ย
จะได้ถ่ายคลิปไงอุตส่าห์ให้มอสถ่ายคลิปแล้วเนี่ยรองเท้าเอาไว้นี่ก็ได้
เช่าไว้ตรงนู้นแล้ว โอเค อีกเกมหนึ่งมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
พร้อมยังครับ
เราก็จะลงไปตรงนู้น
พอแล้ว
โอเคพร้อมแล้วไป
เอาไป
เจอกันครับ
ครับ See you โอ้
ทำไมต้องแบบว่า
ย
พี่ใจเย็น
เฮ้ยลมเฮ้ยดีนะเพราะว่ามันมีบรรยากาศ
โอ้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  ดีเหรอนี่คือดีแล้วเหรอ โอ้ยระวังกล้องจ้า
โอ้โหเหรอ เอ้ยมือปล่อยตอนไหนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยไปแล้ว
ระวังน้ำระวัง
ไปแล้วไปแล้ว ไปเถอะ
โอ้โหจับมือพี่ด้วย
โคตรร้อนเลยอ่ะ
เดี๋ยวปลานี่ไม่เสียแล้ว
เหรอ
ไปอีกเหรอ
ไปดิไปดิ
พอแล้วมั้ง
เดี๋ยวเหรอ
เปียกหมดแล้วเบสอะ พอแล้ว
โอ้